สวัสดีครับ ผมแอดมินเฟรนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ 2023-2024 นะครับนัดที่ 27 ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของเชลซีนะครับโดยจะเตะกันในคืนวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม เวลา 4 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook และช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมดีๆจากทางเพจไปดูบอลนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปชมศึกฟุตบอลยูโร 2024 นะครับตอนนี้นะเพจไปดูบอลเปิดจองเรียบร้อยแล้วนะครับดูบอล 2-3 คู่นะครับเที่ยวเยอรมันจุใจ 9 วัน 6 คืนนะครับซึ่งเราจะไปดูทีมชาติอังกฤษนะครับกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับอย่างน้อย 2 แมตช์แล้วก็ add-on เป็นแมตช์ที่ 3 นะครับอยู่ที่ว่าจะไปดูรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยเป็นคู่ไหนนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถสอบถามมาได้ที่ Line @GoToStadium ได้เลยนะครับ ไปดูตารางอันดับคะแนนกันก่อนนะครับเชลซีอยู่อันดับ 11 นะครับ 25 นัด 35 แต้มเบรนท์ฟอร์ดนะครับอันดับ 16 26 นัด 25 แต้มนะครับเชลซีเนี่ยมีเกมค้างนะครับของพรีเมียร์ลีกกับสเปอร์อีกแมตช์หนึ่งนะครับที่ตกหล่นมาจากการที่เชลซีเนี่ยเข้าชิงลีกคัพหรือคาราบาวคัพนะครับความพร้อมของทางเบรนท์ฟอร์ดก่อนละกันนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าช่วงหลังมานะครับไม่ชนะใครเลยนะครับ10 นัดหลังสุดชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับนั่นก็คือนัดที่นะครับบุก เปิดบ้านนะครับชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 3-2 นะครับตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราคมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแพ้สเปอร์แพ้แมนซิตี้นะครับแพ้วูฟนะครับแพ้ลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็มาแพ้แมนซิตี้แล้วก็แพ้เวสต์แฮมโอ้โหเรียกได้ว่าติดติดกันเลยแพ้รวด6แมตช์นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะก็มีนะครับแพ้วูฟเหมือนกันนะครับใน FA คัพนะครับแล้วก็มีแพ้คริสตัลพาเลซนะครับช่วงหลังมานะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้นะครับเกมรุกเนี่ยดีนะยิงได้นะครับแต่เกมรับเนี่ยคือหลุดก็หลุดไปเฉยเลยอ่ะนะครับมีพลาดตลอดเวลาแล้วก็มีพลาดทุกเกมด้วยนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยอยู่ในโซนหนีตกชั้นเรียบร้อยแล้วนะครับต้องเอาใจช่วยแล้วกันใครที่เป็นแฟนบอลเบรนท์ฟอร์ดนะครับหลังจากที่เจอกับเชลซีนัดนี้นะครับไม่พอครับจะมีบุกไปเยือนอาร์เซนอลอีกนะครับแล้วก็มีบุกไปเยือนเบอร์ลี่นะครับแล้วก็เปิดบ้านรับแมนยูนะครับแล้วก็เปิดบ้านรับไบรตันนะครับมีเกมหนักๆนะครับติดกันเลยนะครับแต่ก็จะเป็นเกมในพรีเมียร์ลีกทั้งนั้น ก็ลุ้นหนีตกชั้นให้ได้เท่านั้นพอนะครับรายการอื่นไม่ต้องสนใจแล้วนะครับขอให้อยู่ต่อแล้วรู้กันนะค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บนะครับของเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้นะครับก็จะมีริโก้เฮนรี่นะครับเควินเชดนะครับโจชัวดาซินวานะครับอีธานพีน็อกนะครับไบรอันเอมโบโมนะครับเบนมีแล้วก็อารอนฮิกกี้นะครับไปดูความพร้อมของทางฝั่งเชลซีบ้างนะครับเชลซีเนี่ยถือว่านัดที่ผ่านมานะครับใน FA คัพรอบ5เนี่ยเปิดบ้านชนะลีดไป 3-2 กลับมาฟอร์มเข้าที่เข้าทางอีกครั้งหนึ่งนะครับแม้ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยจะแพ้ในรอบชิงคาราบาวคัพนะครับก็แสดงความเสียใจกับแฟนเชลซีด้วยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับฟอร์มดีนะบุกไปเสมอแมนซิตี้ได้นะครับแล้วก็บุกไปถล่มคริสตัลพาเลซ 3-1 ในลอนดอนดาร์บี้บุกไปชนะวิลล่านะครับโอ้โห แล้วก็นะครับมีพลาดแพ้วูฟเท่านั้นเองนะครับก่อนหน้านั้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่เหลือเนี่ยโอเคหมดเลยนะครับเชลซีมีลุ้นอยู่ 2 ถ้วยนะตอนนี้ก็คือ FA Cup กับทางพรีเมียร์ลีกนะครับทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยหลังจากที่เจอกับทางเบรนท์ฟอร์ดแล้วนะครับจะมีเปิดบ้านรับนิวคาสเซิลแล้วก็ไปเยือนนะครับอาร์เซนอลนะครับในลอนดอนดาร์บี้นะครับแล้วก็เปิดบ้านรับเลสเตอร์ใน FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นนี่นัดนี้นะครับยังไงก็ต้องเอาจริงไว้ก่อนนะครับแล้วเก็บ 3 แต้มให้ได้เพราะว่าพยายามขยับอันดับนะครับให้ไปติดกลุ่มอย่างน้อยไปลุ้นเตะฟุตบอลทั่วยุโรปไม่ว่าจะเป็นถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ยังไงเนี่ยก็ต้องมีเตะให้ได้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยฤดูกาลหน้าเนี่ยนะครับนักเตะที่จะย้ายมานักเตะใหม่ๆอาจจะไม่มีใครอยากย้ายมาเพราะว่าไม่ได้เล่นทั่วยุโรปเลยนะครับประกอบกับนักเตะในทีมนะครับก็อาจจะย้ายหนีก็เป็นได้นะเพราะทีมไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ในฤดูกาลนี้ครับก็เข้าใจได้นะทางโปเชตติโน่นะครับต้องเข้ามาในช่วงที่มีการถ่ายเปลี่ยนนะครับเรื่องของ เจ้าของทีมนะครับรวมถึงมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับมีการปล่อยตัวนักเตะเก่าๆออกไปนะครับแล้วก็ซื้อดาวรุ่งเข้ามาปั้นและสร้างทีมเพื่ออนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสแจ็กสันโคพาเมอร์มอยเซสเกเซโดประมาณนี้นะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บนะครับโอ้โหจะครบทีมแล้วนะครับเวลลี่โฟฟาน่าเตียโกซินวาเลเมโอลาเวียลิสเจมมาโคโคเรยานะครับเลสซี่อุโกชุกูนะครับคริสโตเฟอร์เอ็นคอนคูนะครับเจ็บอีกแล้วนะคานี่ชูโมเวกานะครับแล้วก็เบโนบาเดชิลนะครับนี่ก็คือแบบเจ็บยาวๆทั้งนั้นนะกลับมาอีกทีก็คือกลางเดือนเนี่ยไปเลยหรือไม่ก็สิ้นเดือนเมษาไปเลยนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมาทั้งหมด 20 ครั้งเท่านั้นเองนะครับเพราะเบรนท์ฟอร์ดเพิ่งขึ้น ทางพรีเมียร์ลีกขึ้นมานะครับเป็นเชลซีชนะ 10 เสมอ3นะครับแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดชนะไป 7 นัดนะครับเรียกว่าสถิติเนี่ยคมเบรนท์ฟอร์ดยับยับเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นทีมจากลอนดอนก็ตามนะแต่ว่าเชลซีก็เหนือกว่านะครับในช่วง หลังๆมานะครับเชลซีเนี่ยนะครับจะมีสถิติที่ดีขึ้นนะครับก็คือมีชนะ3นะครับแพ้1เสมอ1ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยชนะแค่แมตช์เดียวนะครับ5นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นทาง เบรนท์ฟอร์ดนะครับโหเหลือเชื่อมากๆนะเบรนท์ฟอร์ดทำผลงานได้ดีกว่านะครับชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับแล้วก็5นัดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมเบรนท์ฟอร์ดอย่างที่บอกว่าชนะได้แมตช์เดียวส่วนเชลซีชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับฟอร์มดีกว่ากันในช่วงหลังนะครับแล้วก็5นัดที่เป็นทีมเหย้านะครับของทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีชนะได้นัดเดียวส่วนเชลซีเวลาเป็นทีมเยือนนะครับ5นัดหลังสุด ชนะไป2นะครับเสมอ1แล้วก็แพ้2นะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยในการยิงประตูในบ้านของเบรนท์ฟอร์ด 1.69 ประตูต่อนัดเชลซีเวลาเป็นทีมเยือน 1.69 ประตูต่อนัดเช่นกันนะครับพอๆกันเลยนะในส่วนของค่าเฉลี่ยในการเสียประตูนะครับเบรนท์ฟอร์ดเวลาเล่นในบ้านโหเสียเยอะนะ 2.08 ประตูต่อนัดนะครับส่วนเชลซีเวลาเป็นทีมเยือน 1.77 ประตูต่อนัดนะครับแล้วก็ผู้ที่ทำประตูให้เบรนท์ฟอร์ดมากที่สุดนะครับไบรอันเอมโบโมนะครับตอนนี้เจ็บอยู่นะ7ประตูแล้วก็มีนิวโมเป6ประตูนะครับโยนาวิซ่า5ประตูนะครับในส่วนของเชลซีจะเป็นโคพาเมอร์10ประตูนิโคลัสแจ็คสัน7ประตูนะครับ ตัวผู้เล่นที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับตอนนี้เนี่ยของเบรนท์ฟอร์ดผมให้โฟกัสไปที่คนนี้เลยนะครับอีวานโทนี่หลังจากที่พ้นจากโทษแบนกลับมานะครับตอนนี้อีวานโทนี่เนี่ยลงสนามให้กับเบรนท์ฟอร์ดไปนะครับทั้งหมด9นัด ซัดไป 5 ประตูกับอีก1แอสซิสต์นะครับถือว่าฟอร์มกลับมานะครับหลังที่กลับมาเนี่ยก็ฟอร์มดีมากๆเลยนะครับประกอบกับตัวหลักอย่างเอมโบโมเจ็บไปนะครับอีวานโทนี่ก็ยืนยาวๆนะครับประสานงานกับทางเนียโมเปที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่นะครับในส่วนของทางเชลซีนะครับต้องนี้เลยครับเจ้าหนูโคพาเมอร์นะครับอดีตนักเตะของแมนซิตี้นะครับมาแจ้งเกิดจากกับเชลซีเต็มตัวนะครับโดยโคพาเมอร์นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไป 21 นัดนะครับยิงไป 10 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์นะครับในลีกคัพนะครับก็ลงไป 6 นัดนะครับซัดไป 2 ประตูกับ2แอสซิสต์นะครับถือว่าฟอร์มดีมากๆเลยทีเดียวเป็นตัวหลักมาตลอดแล้วก็ทางเชลซีนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับโคพาเมอร์เล่นได้ทั้งทางฝั่งขวานะครับแล้วก็เล่นได้ทั้งหน้าเป้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวเล่นที่น่าจับตามองทีเดียวนะครับ11ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นนะครับไปเริ่มมาที่เบรนท์ฟอร์ดก่อนก็แล้วกันนะครับถึงแม้จะมีฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีในช่วงหลังนะครับแต่ว่าโทมัสแฟรงค์ยังได้รับความไว้วางใจนะครับจากผลงานที่เคยดีมาก่อนนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับถึงแม้ฤดูกาลนี้เนี่ยจะมีติดขัดบ้างนะครับขอให้ลุ้นหนีตกชั้นได้นะครับก็น่าจะประสบความสำเร็จแล้วนะครับจะมันในระบบที่ใช้ประจำนะครับ 3-5-2 นะครับโดยผู้รักษาประตูนะครับเป็นมาร์คเฟรเคนนะครับกองหลัง3คนนะครับนาธานคอลลินนะครับคริสโตเฟอร์ไอเยอร์นะครับแล้วก็ซังก้านะครับในส่วนของแผงมิดฟิลด์5คนเลยทีเดียวนะครับในมิดฟิลด์เลยนะครับทางซ้ายสกิโอเรกิลอนที่ยืมมาจากสเปอร์นะครับตรงกลางเป็นมาติอาเจนเซ่นนะครับ นอกาดนะครับคริสโตเฟอร์นอกาดนะก็ออนเยก้านะครับทางขวานะครับวิงแบ็คขวาเป็นโลสเลฟนะครับหน้าเป้านะครับ2คนเป็นการจับคู่กันระหว่างอีวานโทนี่กับนิวมูเปนะครับมาดูในส่วนของทางทีมเยือนเชลซีกันบ้างนะครับถึงแม้แมตช์นี้จะเป็นลอนดอนดาร์บี้นะครับเชลซีนะครับเหลือลุ้น2ถ้วยอย่างน้อยนัดนี้ต้องจัดเต็มอยู่แล้วนะครับทางปอเชติโน่ไม่มีตัวเลือกมากนักนะครับโดยปอเชติโน่นะครับถ้ายังแพ้อีกโอกาสที่เก้าอี้สั่นริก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  มีสูงเลยทีเดียวนะครับสั่นริกริกริกเลยอะไรประมาณนี้นะครับโดยระบบที่ใช้ประจำนะครับนั่นก็คือ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูนะครับน่าจะใช้เป็นดอเด้เพตวิชเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าฟอร์มดีมากๆเลยนะครับแม้จะเป็นมือ 2 แต่พอได้ขึ้นมาเป็นเบอร์1นะครับก็โอ้โหเรียกได้ว่ามีเซฟจุดโทษนะครับมีเซฟสวยๆเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเลยได้รับความไว้วางใจนะครับให้ยืนมือ1นะครับทางขวานะครับเป็นมาโลกอสโตนะครับทางซ้ายเป็นเบนชีเวลกับตันทีมนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับอเล็กดิซาซี่กับเลวี่คอวิลนะครับเพราะว่าทาง เดียโก้ซินวานะครับยังไม่หายเจ็บกลับมานะครับแล้วก็นะครับคู่มิดฟิลด์ตัวรับนะครับเป็นใครไปไม่ได้ครับมอยเซสไกเซโดกับเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับ3ตัวด้านบนขวาโคพาเมอร์นะครับตรงกลางคอนอร์กอลลาเกอร์ทางซ้ายราฮิมสเตอร์ริงหน้าเป้าใช้นิโคลัสแจ็คสันนะครับ ทัศนะด้านนี้นะครับมองว่าเชลซีไม่น่าแพ้นะครับช่วงหลังฟอร์มดีมากๆนะครับการเล่นลงตัวนะครับการจับคู่มิดฟิลด์3คนระหว่างมอยเซสไกเซโดคอนอร์กาลาเกอร์แล้วก็เอนโซเฟอร์นันเดสเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับเกมรุกดีแต่เกมรับก็หลุดลุ่ยเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้มีโอกาสที่จะเสมอกัน2-2นะครับ หากชอบคอนเทนต์สายนี้ของทางเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook ช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับทางผมเองก็ไม่ใช่กูรูนักวิเคราะห์วิจารณ์เป็นหลักนะครับแต่ผมเองนะครับแต่เราก็เป็นคนที่ชอบนะครับในการรักดูฟุตบอลนะครับรักในการชมนะครับแล้วก็มีโอกาสไปชมถึงขอบสนามเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางเพจไปดูบอลนะครับก็มีการจัดทริปจัดทัวร์นะครับไปดูบอลแดงเดือดนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับบอลยูโร 2024 นะครับแล้วก็ลุ้นแชมป์ลิเวอร์พูลนัดสุดท้ายในบ้านนะครับซึ่งตอนนี้ราคาแรงมากๆนะครับแต่ว่าท่านใดสนใจนะครับยังสามารถสอบถามข้อมูลนะครับจองทัวร์กับเรานะครับแล้วก็ซื้อตั๋วกับเราได้ด้วยนะครับที่ Line @GoToStadium นะครับสุดท้ายนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมแอดมินเฟรนนะครับจะกลับมาพบกับทุกท่านในคลิปต่อไปแน่นอนนะครับยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube Facebook ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับแล้วก็ใครสงสัยข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศนะครับไปดูฟุตบอลก็แอดไลน์ Go to Stadium ได้เลยนะครับ